อะไรอ่
กินอะไรอ่ะ
No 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 don't don't big sound อ่ะ
ะ
only one don't big sound
นาแนกกินอะไรอ่ะ
เอาไปไปไป
ไม่เอา
ว้
เบสอ่ะ
นาแนกก็คือกำลังตัดน้ำตาลไอ้ตัดน้ำตาล
า
ตัดน้ำตาลก็เลยกินหมูปิ้งค่ะทุกคน
โอ้มันกินเละเทะขนาดนี้แล้ว
น้องจีนวลรุ่นแรกขอบคุณนะคะ อะไร อะไร
คือยื่นให้เบสกินแล้วไม่เข้าใจทำไมมันไม่เอากินก็บอกว่าไม่เป็นไรมึงเละกินเละเทะขนาดนี้แล้วมันบอกผมกินได้ที่ไหน ลืม ลืมจริงๆอันนี้
ก็บอกว่าไก่ บ๊อบ คือ
อร่อยป่ะ
คือทุกคนมีคนนึงอ่ะเขากำลังดูแลตัวเองอยู่แล้วเขาก็ ถือหมูปิ้งกับข้าวเหนียวไปอ่ะแล้วไปขึ้นเครื่องชั่งอ่ะ
อืมไม่ดูว่ามันขึ้นได้เท่าไหร่ไง
ทำทำไม ตำอย่างไร
Me sorry.
ไปไปสองไม้สองไม้ยืมไอ้อาเธอร์มาจะเอาไปคืน
พี่ดาลิน
งานเวลานี้ไม่อีท
โอ๊ยหมี
อะไรอ้าวโอเคค่ะโอ
Italy.
กินแล้วค่ะ
เคค่ะ
นี่มีใครอยากเห็นพี่หมีอ่ะพี่หมีมารอ
Yeah.
Are you
อืม
Are you ready?
อ๋อจริงโอเค
น้ำตาลไม่ต้องหวานอยู่แล้ว ก็คือถ้าเกิดว่าเป็นหมูแดดเดียวมาก็หวานอ่ะ ใช่ไหมหมูปิ้งมีผงชูรสมันมากกว่าผงชูรสแล้วปะ ตอนที่เขาหมักเนี่ย ชอบพี่หมีขอบคุณนะคะ แล้วนาแน็กชอบหมูปิ้งเจ้านี้มากเลยนะคะอร่อยไหมคะ
อร่อยมากๆอร่อยมาก
เจ้าอะไร
จะเอาอะไร ให้เดินถามใครลูก
ไม่ อันนี้เจ้าอะไร
อืม
เจ้าไหน
ใช่
อ๋อ
เจ้าไหน
นาแน็กไปซื้อมาใช่ไหมคะ
อันนี้
นาแน็กบาย
อ่ะ
แอนนี่อ๋อแอนนี่ซื้อเหรอ
อ๋อ
อ๋ออันนี้แอนนี่ซื้อมา
อ่า
รักน้องก็เลยซื้อหมูปิ้งมาให้น้องนะหมูปิ้งมีทุกอย่างจริง
ขอเอาเป็ดหน่อย อยากนั่ง
ตูนดูมูของสติกเกอร์ด้วยอ่ะ
ขอเป็ด ขอเป็ดอีกทีหน่อย
อาเธอร์ น้องสาวอาเธอร์อ่ะเธอถ่ายสติกเกอร์นะนะเขาเก่งมากอ่ะอาเธอร์มีอะไรจะบอกไหม
ขอโทษด้วยนะ